มาค่ะวันนี้เรามาทำเมนูซดคล่องคอช่วงนี้ฝนตกนะคะอยากจะทดซดอะไรคล่องคอ เป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะคะวันนี้จะต้มขาหมูค่ะวัตถุดิบก็ตามที่เห็นนะคะก็มีขาหมูแล้วก็เครื่องเคียงเครื่องต้มยำต่างๆนะคะอันนี้ดิฉันก็ต้มน้ำเดือดแล้วนะก็ ใส่ เครื่องเคียงก็นะใส่เกลือไปสองหยุมนิดๆนะจ๊ะแล้วหลังจากนั้นก็ ใส่ตะไคร้ นะคะตะไคร้ต้นอวบๆเลยนะ นะตามด้วย ข่านะคะวันนี้ข่าแก่มากเลยนะคะข่าแก่รสชาติจะดีนะคะแต่เสียดายมันเคี้ยวไม่ได้ไงถ้าเป็นข่าอ่อนมันจะเคี้ยวได้นะคะอ่าใส่ตะไคร้ใส่ข่าแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใส่ เอ่อรากผักชีนะคะเนี่ยรากผักชีขาวๆอวบๆเลยนะใส่ไปสองต้นนะคะ เอ่อแล้วก็ใส่กระเทียมบุบนิดนึงนะคะไปสัก สามสี่ กลีบนะคะวันนี้ต้มไม่เยอะนะนี่ขนาดไม่เยอะนะ <laughs> หม้อขนาดกลางนะคะต้มกิน ชิวๆนะคะฝนตกแบบนี้นะคะฤดูฝนนะคะช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยก็ต้องหาอะไรซดคล่องคอนะคะน้ำเดือดแล้วก็นะคะใส่ ขาหมูนะคะขาหมูดิฉันก็เลาะนะคะเลาะเอาเนื้อเพราะว่าไปซื้อเนี่ยที่ห้างเขาตัดให้เป็นท่อนใหญ่มาเหมือนให้เราตุ๋นแบบเป็นข้าวขาหมูอะไรอย่างเงี้ยแต่เราต้องการเอามาต้มยำแบบเนี้ยก็เลยต้องเลาะนะคะ เลาะให้ชิ้นเล็กๆแล้วลวกน้ำก่อนนะดิฉันลวกน้ำไปก่อนหนึ่งชิ้นหนึ่งรอบเพื่อจะ ดับกลิ่นคาวเทคนิคของดิฉันก็คือเอามาล้างขยำเกลือสองรอบแล้วก็เอามาลวกน้ำนะคะเอาน้ำทิ้งหนึ่งน้ำแล้วก็เอามาต้มอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะนะคะ ก็ไฟก็ต้องเดือดนิดนึงนะเออนะคะก็ตั้งไปก็เดี๋ยวมันก็เดือดแล้วนะ รอสักครู่นะเดี๋ยวก็ ดูกันไปเรื่อยๆนะ เมนูไม่ยากนะคะเมนูต้มขาหมูเนี่ยเป็นเมนูที่ใครๆหลายคนชอบทานเพราะว่าเราอ่ะอยากจะทำทานเองเพราะเราซื้อเขาอ่ะมันมันได้น้อยแล้วก็อร่อยหรือเปล่าก็ เนาะมันสู้เราทำเองไม่ได้ได้เยอะลงทุนไม่เยอะหรอกต้มขาหมูแล้วก็อร่อยด้วยปรุงตามรสชาติของเรานะอันนี้ช้อนฟองออกนะคะ ดิฉันก็จะมีเทคนิคนะคะขาหมูเนี่ยมันเป็นเนื้อที่ค่อนข้าง เนื้อเยอะแล้วก็เหนียวนะคะเพราะนั้นเนี่ย ต้มต้องใช้เวลานานแต่ดิฉันก็มีเทคนิคของดิฉันนะคะที่จะทำให้ ต้ม ไม่นานแล้วก็เปื่อยเร็วนะคะดิฉันก็ จะใส่ ช้อนสแตนเลสนะคะ เป็นช้อนสแตนเลสนะคะ ใส่ลงไป อ่า ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ อ่า อันนี้ดิฉันก็ช้อนฟองอีกหนึ่งช้อนนะคะ ช้อนฟองออกอีกรอบหนึ่ง ยิ่งเราต้มตุ๋นไปเรื่อยๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่ฟองนะคะ ที่ออกมาแต่มันเป็น เอ่อ พวก เอ่อ น้ำ เอ่อ พวกไขข้อของเขานะคะ น้ำมันไขข้อต่างๆ ก็จะลอยมา เราก็ ตัด ตักทิ้งนะคะ เนี่ยก็ปล่อยให้มันเดือดไปอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ที่ฉันบอกว่า อ่า เทคนิคนะคะ ที่ใส่ช้อนสแตนเลสเนี่ย นะคะ ดิฉันเมื่อกี้ บอกไปก่อนนะ ดิฉันยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวเอามาใส่ นะคะ เพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าช้อนสแตนเลสเนี่ย เวลาเราใส่ลงไปต้มตุ๋น พวก อะไรพวกนี้ที่เปื่อยช้าเนี่ย เราต้องการลดความ ลดเวลา ต้องการใช้เวลาที่รวดเร็ว นะคะ แล้วก็ลดพลังงานแก๊สนะคะ ช้อนสแตนเลสเนี่ย เวลาเราลงไปต้มเนี่ย มันจะกระจายความร้อนได้ดีนะคะ มันจะกระจายความร้อนเมื่อช้อนสแตนเลสเนี่ยมันโดนความร้อนเนี่ย มันจะก็จะเป็นตัวกระจายความร้อนไปทั่วเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ ความร้อนเนี่ยนะคะ ทั่วถึง พอความร้อนทั่วถึงเนี่ยนะคะ เนื้อ สิ่งที่เราตุ๋นเนี่ยมันก็จะเปื่อยได้เร็วนะคะ มันไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรหรอก แต่คุณสมบัติของมันคือมันสามารถกระจายความร้อนได้ ทั่วถึงนะคะ กระจายความร้อนได้เร็วนะคะ แต่ถ้าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ช้อนเขียวกินข้าวกันใช่ไหม <laughs> เขาก็จะใช้อะไรรู้ไหม เขาจะใช้ เอ่อ มะละกออ่อนนะคะ ลูกมะละกออ่อนใส่เข้าไป อันนี้ที่ฉันจำได้คุณพ่อดิฉันเนี่ยเคย ต้มไก่ ต้มเป็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็ดมันจะเหนียวกว่าไก่อย่างเงี้ย เขาก็เลยใช้ เอ่อ ต้น เอ่อ ลูกมะละกออ่อนๆนะคะ หั่นหั่นแล้วก็ใส่ไป มันก็จะเดือดเร็ว มันก็จะเปื่อยเร็วนะคะ อันนี้คือภูมิปัญญาของชาวบ้านนะ ที่ ที่จำได้สมัย เบบี้โฮมโฮมนะฮะ อ่ะ อันนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเราก็เมื่อกี้ก็ปรุงอะไรบ้าง ยังไม่ได้ปรุงอะไรใช่ไหม ปรุงแล้วใส่เกลือไปสองหยิบ แล้วก็ใส่ เอ่อ อะไรนะ ผงปรุงรสที่เป็นก้อนน่ะ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ คนอหรือรสดีอ่ะ <laughs> แยกกันไม่ออกระหว่างคนอหรือรสดี น่าจะเป็นรสดีอ่ะนะ ใส่ไปก้อนหนึ่งนะคะ อ่า แล้วดิฉันบอกว่าวัตถุดิบของดิฉันอีกอย่างหนึ่งก็คือดิฉันใส่มันฝรั่งไปด้วยนะ เพราะดิฉันอยากกิน เวลาเราใส่มันฝรั่งเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่า เอ่ น้ำซุปมันจะอร่อย เหมือนเรากินต้มซุปอะ ซุปโน่นซุปนี้ซุปหางหางวัวรู้เคยกินไหม อดีตตอนเด็กๆเคยกินนะซุปหางวัว นะฮะแต่โตแล้วไม่กินสงสารน้องวัว นะคือมันฝรั่งเนี่ยมันจะอร่อยเวลาเราต้มน้ำซุปอะนะมันทำให้น้ำซุปกลมกล่อม นะคะ อ่าเกลือนะคะ ผงอ่ารสดีที่เป็นก้อนนะนะ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยดิฉันใส่ช้อน <laughs> เพื่อมาหาได้ทีหลังไงดิฉันก็ใส่ช้อนไปเพื่อเพิ่มความรวดเร็ว นะคะอ่าแล้วก็ เมื่อกี้แอบใส่เกลือเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่ ผงนัวไปนิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเราใส่คนอไปแล้วสรุปเป็นคนอหรือรสดี <laughs> ไม่ได้ โฆษณาให้เขา อ่ะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ จะมา ใส่ วัตถุดิบอื่นๆกันนะคะคือตอนนี้ดิฉันยังไม่ใส่พวก เอ่อเครื่องเคียงอย่างอื่นเช่น อะไรนะมะเขือเทศเพราะว่ากลัวมันจะเปื่อยยุ่ยดิฉันไม่ชอบความเปื่อยยุ่ย นะคะดิฉันต้องการเคี้ยวให้มันดูมีแบบเป็นชิ้นแล้วก็สวยงามมี texture ในการเวลาเคี้ยวแล้วก็ใส่หอม หอมดิฉันก็ใส่หอมหัวใหญ่แบบเนี้ยหอมแขกหอมจีนเนี่ยหอมแขกเนี่ยมันรสชาติหวานนะและสีมันสวยเนี่ยดิฉันก็ใส่แล้วเพราะมันเปื่อยแล้วเริ่มเปื่อยนะคะแล้วก็ใส่ใบมะกรูดไป นะคะ ปรุงรสเพิ่มด้วย น้ำมะขามเปียกอ่านี่น้ำมะขามเปียกดิฉันก็ เอาน้ำร้อนนะคะ ใส่ในมะขามแล้วก็ ตักนะคะ ใช้ไม่หมดหรอก นะคะ รสชาตินี้ ก็ ปรุงตามใจ คนกินเลย <laughs> แต่ดิฉันก็ใส่ใส่ไปไม่ต้องไปกะว่าต้องเท่านั้นเท่านี้เราเรารู้เราทำกับข้าวเราจะชินว่าควรใส่เท่าไหร่ นะคะ น้ำมะขามเปียกเนี่ยมันจะช่วยทำให้ รสชาติของอาหารกลมกล่อมนะมันเปรี้ยวไม่ได้เปรี้ยวโดดนะมันจะเปรี้ยวกลมกล่อมมันจะมีทั้งความเปรี้ยวความหวานความนัวในตัว ในส่วนของน้ำมะขามเปียกแต่ถ้าเป็นมะนาวเนี่ยมะนาวเนี่ยมันจะได้ความเปรี้ยวโดด แล้วก็ความหอมแค่นั้นเองแต่สำหรับมะขามเนี่ยมันจะทั้งเปรี้ยวทั้งหวานและทั้งนัวนะอันนี้เราต้องลดต้นทุนเรื่องของมะนาวเพราะนั้นเราต้องใส่น้ำมะขามด้วยมันจะได้นัวและหอม นะแล้วก็ ก่อนที่จะเสร็จเนี่ยเดี๋ยวค่อยบีบมะนาวใส่สักซีกหรือลูกนึงแค่นี้ก็พอแล้วนะ อันนี้ก็ปล่อยให้เดือดสักแป๊บนึงเดี๋ยวก็จะได้กินแล้วล่ะ นะคะเนี่ยดิฉันบอกแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าแอบใส่อันนั้นน่ะ เพิ่งมาใส่ตอนนี้เหรอภาคผิด อ่ะนะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ใช้เวลาไม่นาน ถ้าเราใส่ไอ้พวกช้อนสแตนเลส นะเนี่ยดิฉันชอบกินเนื้อแบบนี้ดิฉันไม่ชอบกินให้เปื่อยยุ่ยนะ ขาหมูเวลาดิฉันต้มเนี่ยดิฉันไม่ชอบกินเปื่อยยุ่ยเหมือนที่เขากินข้าวขาหมูนะดิฉันชอบกินแบบเนื้อยังแข็งอยู่แบบเปื่อยแต่ยังแข็งยังเคี้ยวได้อยู่อะดิฉันเคี้ยวกรึบๆแบบนั้นดิฉันชอบแบบนั้นแต่ถ้าเปื่อยยุ่ยเนี่ยมันเคี้ยวกินแล้วมันรู้สึก เออ ขนลุกนะ เออนะครับแบบเนี้ยแต่ถ้าจะเปื่อยยุ่ยเหมือนขาหมูอันนั้นต้องต้มให้คนแก่กิน นะคะ อืมเนี่ยเนี่ยอันนี้คือบอกเลยเมนูโปรดของคุณพ่อดิฉัน ขาหมู นะอันนี้รสชาติก็ตาม ตามเป๊ะๆเลยไม่ต้องอะไรเยอะนะอาจจะเติมน้ำปลาอีกสักนิดเพิ่มความหอม นะดิฉันจริงๆไม่ค่อยชอบทำกับข้าวดิฉันไม่ค่อยชอบใส่น้ำปลานะดิฉันชอบใส่เกลืออ่ะบีบมะนาวใส่เพิ่มความหอมและความเปรี้ยวโดดสักนิดนึงนะจ๊ะ อ่านะคะแล้วก็ เนี่ยใส่มะนาวแค่ซีกเดียวเพราะอะไรเพราะว่าเราใส่น้ำมะขามไปเยอะแล้ว มันได้แล้วแค่เติมมะนาวเพื่อเพิ่มความหอมกับเปรี้ยวโดดนิดนึงแล้วก็ใส่ผักชี แค่นี้ก็ เรียบร้อยนะคะหลังจากนี้ก็ตบลูกโดดสักนิดนึงนี่อ่ะเป็นไงน่ากินไหมคะน่าทานไหม น่ากินมากน่าทานมากนะคะเนี่ยอร่อยนะคะ สดร้อนๆ สดร้อนๆช่วงฝนตกเนี่ยคล่องคออร่อยและเจริญอาหารดีนักแลนะ นี่นะคะผักเผือกพวกนี้ทานได้หมดนะ เพื่อสุขภาพนะคะอร่อยจริงๆบอกเลยว่าอร่อยมากใครไม่กินนี่ ใครไม่ได้ชิมนี่ถือว่าพลาดมากนะคะ ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาลงคลิปบ่อยๆนะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นช่องน้องใหม่หรอกช่องเก่าแล้วแหละแต่มารีโนเวทใหม่นะอ่ะนะตบลูกโดดไปแล้วฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะไว้เจอกัน คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย